สวัสดีค่ะทุกท่านจะสังเกตได้ว่าการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าคุณพระสินีนาฏได้เสด็จ ออกงานด้วยกันนั้นนะคะ ก็จะมี รูปแบบของเสื้อผ้าที่เป็น คู่นะคะ สังเกตดูสิคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงและรองเท้านะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นคู่กันนะคะ มีความแมทชิ่งนะคะ ซึ่งรูปนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงหนุ่มมากนะคะ ดูใส่ยีนนะคะ รองเท้าก็เป็นรองเท้า สีเดียวกันนะคะ เป็นแพ็คคู่ค่ะ จะเห็นได้ถึง ความใส่ใจเล็กๆน้อยๆของเจ้าคุณพระสินีนาฏนะคะ ที่ได้ จัดเครื่องทรงให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ให้ได้แมทชิ่งกับเจ้าคุณพระนะคะ ซึ่งก็ทำให้ประชาชนที่เห็นนะคะ ก็รู้สึกว่า ดูดีค่ะ ดู เอ่อ ทรงพระน่ารักนะคะ ทรงพระแมทชิ่ง ทรงมีการเตรียมการใส่ใจในรายละเอียดนะคะ ขนาดเป็นชุดในธีมของ โคกหนองนานะคะ เป็นเสื้อก็เสื้อแบบแมทชิ่งนะคะ ใส่กางเกง รองเท้า ผ้าใบก็เหมือนกันนะคะ ซึ่ง แสดงให้เห็นถึงความว่าเป็นทีมเดียวกัน มีความน่ารักนะคะ ใครจะเชื่อคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะแต่งตัวแบบวัยรุ่นขนาดนี้นะคะ แมนแมน วัยรุ่นมากเลยนะคะ ดูกระฉับกระเฉง ทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ ทันต่อโลกสมัยใหม่ค่ะ ดูแบบสบายๆ เป็นกันเองนะคะ กับ เอ่อ ข้าราชบริพารนะคะ แล้วก็ผู้ต้องขังในเรือนจำก็รู้สึกว่าพระองค์นี้นะคะ เป็นกันเองมากๆนะคะ ก็จะลดความ ตื่นเต้น ลดความกลัวนะคะ รู้สึกว่าโอ้โหพระองค์นี่น้อมมาหาพวกเราเหลือเกินนะคะ ดูสิคะ แต่งชุดก็ธรรมดานะคะ ใส่แบบกางเกงยีน เสื้อยืด แล้วก็รองเท้าผ้าใบ เป็นภาพที่น่ารักนะคะ ขอชื่นชมเจ้าคุณพระสินีนาฏนะคะ ที่ได้ จัดชุดให้ได้แมทชิ่งกัน อย่างตอนที่เสด็จไปพระธาตุหริภุญชัยที่ลำพูนนะคะ ก็เป็นเสื้อคู่ค่ะ เสื้อเป็นผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมล้านนานะคะ ทางเหนือแล้วก็ ตัดให้พระองค์ทรงใส่นะคะ ฉลองพระองค์นะคะ ดู คู่กัน ดูสวยงามเชียวค่ะ แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงแบบแต่งตัวเป็นทางเหนือนะคะ ว่าใส่เสื้อ เป็นผ้าไหมทางเหนือ แล้วก็ตัดเย็บแบบ เอ่อ ง่ายๆนะคะ เป็นแบบเจ้านายทางเหนือจะแต่งแบบนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ประทับใจ มากๆนะคะ ประชาชนเห็นแล้วก็รู้สึกแบบว่าสวยงามนะคะ ดูแบบ เป็นธรรมชาติ เป็นอะไรที่ เอ่อ เป็นกันเองกับประชาชนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทรงน้อมลงมาสู่ประชาชน ให้ประชาชนได้สัมผัสได้ มากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้ ช่องว่างระหว่าง เจ้านายแล้วก็ประชาชนนะคะ รู้สึกว่าลดช่องว่างลงนะคะ การแต่งกายนี่ก็มีผลเป็นอย่างมากเลยนะคะ ท่านเจ้าคุณพระเองก็ทรงมีพระปรีชาสามารถมากนะคะ ที่สามารถจัดชุดให้ได้ เอ่อ สมเหมาะสมนะคะ สามารถ ประยุกต์ให้ดูทันสมัยแล้วก็เหมาะกับกาลเทศะค่ะ ขอชื่นชม มากๆเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่ค่อยเห็นพระองค์ทรงเสื้อแบบนี้นะคะ พอทรงฉลองพระองค์นะคะ แบบนี้ก็รู้สึกว่า ทรงเป็นกันเองมากขึ้น แล้วก็ทรงผ่อนคลาย รู้สึกแบบ ดูดีมากๆค่ะ สวยงามมากๆ นี่ก็เป็นชุดที่ไปอุดรนะคะ ก็เป็น ผ้าไหมสีเดียวกันนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ ก็เข้าชุดกันนะคะ ดูแล้วก็อบอุ่นใจนะคะ ดูแบบ เป็นทีมเดียวกัน ดูเป็น พระเจ้าอยู่หัว ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบ คือทรงวาง วาง เอ่อ พระยศลงนะคะ ทำให้แบบใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นนะคะ แต่งตัวง่ายๆนะคะ สบายๆ เป็นกันเองกับประชาชนนะคะ กับชาวบ้านที่ไปเฝ้ารับเสด็จนะคะ รู้สึกว่า เอ่อ ชาวบ้านนี่รู้สึกว่าสัมผัสใกล้ชิดกับพระองค์ได้มากขึ้นนะคะ การแต่งกายนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ซึ่ง ถือว่าพระองค์เนี่ยใส่ผ้าไหมนะคะ ผ้าไหม ของแต่ละภาคที่ไปนะคะ ผ้าไหมของร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งก็ ตัดเย็บได้สวยงาม แล้วก็เป็นแพ็คคู่นะคะ เป็นแบบแมทชิ่งกับชุดของ เอ่อ ท่านเจ้าคุณพระนะคะ ก็สวยงามนะคะ ดูให้แบบ เห็นแล้วก็ เป็นกระแสนิยมนะคะ ซึ่งสามประชาชนก็อยากจะนำไปตัดชุดใส่นะคะ เป็นแพ็คคู่นะคะ ซึ่ง น่ารักนะคะ รู้สึกแบบว่าใกล้ชิดกับประชาชนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ชุดที่ไปที่สระบุรีนะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ก็เป็นออกในโทนที่แบบโทนเดียวกัน โทนผ้าไหมสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นชุดที่แมทชิ่งกันนะคะ ก็ชื่นชมในพระปรีชาสามารถในการที่จัดแต่งชุดได้แมทกันเป็นทีมเดียวกันค่ะ